สวัสดีครับนานา วันนี้เราจะมาทำรำบ่มนะครับ โดยผมจะ บ่มมะม่วง บ่มด้วยมะม่วงครับสำหรับนานาท่านไหนที่มีวัตถุดิบอะไรก็สามารถบ่มได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้มะม่วง ต้องใช้มะขวิด หรือหัวตาล เรามีผลไม้อะไรที่หาได้ง่าย นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ วิธีทำของเราก็คือก่อนอื่นเราจะเอามะม่วง อันนี้ผมได้มา ก็เป็นเปลือกมะม่วงส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็เม็ดมะม่วง นะครับ ก็คือเราจะเอาเนื้อมะม่วง แล้วก็น้ำที่อยู่ ในถุงแบบนี้ครับ เราบีบคั้นเอาแต่เนื้อนะครับ ค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึง นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้ว หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะได้เป็นน้ำมะม่วงกับเนื้อมะม่วงล้วนๆ เดี๋ยวเราก็จะเอารำมาใส่ ผสมเลยนะครับ แต่รำผมยังไม่มี ต้องไปซื้อที่โรงสีก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาผสม นะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อรำกันนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าโรงสีจะเปิดหรือเปล่าไม่เปิด
กระสอบรำครับ นี่ไงครับรำ นี่ เดี๋ยวไปนู้นเออ เจอแล้วครับถุงรำเนี่ยจอดตรงนี้แหละผมบอกเขา ถึงแล้วนะครับ
มาซื้อรำละเอียดครับ สอบเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามร้อยสี่สิบห้าสามสิบโล
สาม สามสิบโล
ครับ
เอาสอบเลยครับ รำละเอียดโลกเลยครับ
ลูกเดียว
ลูกเดียวครับ เดี๋ยวโอนนะครับ ลำก็ ถุงหนึ่ง สามสิบกิโล นะครับ
ไม่ใช่เลย
คือ นี่ครับ ลำละเอียด เทใส่เลยครับลำ
อะไรงั้นเหรอ ข้างหลังนะสูตรเนี่ย
จะล้นกระมัง เราจะไม่ใส่น้ำนะครับ เพราะว่าเราจะเอาแต่เนื้อมะม่วงแท้ๆเลย ถ้า ได้แค่ไหนเราก็เอาแค่นั้นเราจะไม่เพิ่มน้ำ
ใส่หมดลูกนี่ใช่ปะ
ก็คือถ้าถ้ามัน ได้ที่เมื่อไหร่ก็เอาเท่านั้นลำก็อาจจะเหลือ ครับคนขึ้นมาให้เข้ากัน เนื้อมะม่วง ค่อยๆผสมไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหก วิธีการก็ผสมเหมือนผสมลำทั่วไป เดี๋ยวเติมลำไปเรื่อยนะจนกว่าจะได้ที่ ต้องสองถัง
นั่นไง โอ้ย เนี่ยไม่ ตีเทไม่เปื้อนอ่ะ อีกถังเนาะ
เอออีกถังนึง
ออกมานะ
โอเคแค่นี้ก่อนค่อยๆทำค่อยๆเติม เติมลงเรื่อยๆครับลำค่อยๆเติม ถ้าเติมลงเยอะทีเดียว มันจะไม่ทั่วคั้นไม่ทั่ว
พอยังพอยัง
พอก่อน พอมันเริ่มทั่วหมดแล้วก็ค่อยเติมไปเรื่อยค่อยเติมไปเรื่อย มาเติมรำหมดเลย
หืม
เติมรำหมดเลย
หมด
โอเคครับ นะครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับนี่ครับ ที่เราต้องการ คือให้ลำมันทั่ว เดี๋ยวเรามาบรรจุ ใส่ถังเลยนะครับ ก็คืออย่าให้อากาศเข้านะครับก็ใส่อัดยัดเข้าไป กดกด ถ้า เรากำลังบรรจุอยู่แล้วเจอ เป็นสีลำที่ยังขาวๆอยู่แล้วก็นวด ให้สีไม่ให้มีสีขาวนะครับ ข้างบนก็จะแน่นๆหน่อยแต่ถ้าข้างล่างก็
เดี๋ยวจิ้มน้ำจิ้มครับ ปั้นข้าวเหนียว
เอามือกดลงด้วยนะครับ
โอ้เหนียวจริงว่ะ
ไล่อากาศ
เหนียวจริงเปื้อนมือละ
จะผสมกันเนี่ย เอาจากข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างยังชื้นอยู่เลย ก็ยังมีสีขาวๆอยู่ด้วย
อืมผมมาใส่ไปงั้นนะ โดยธรรมชาติ พอยัง
เอาหนังยางมา
เดี๋ยวก่อนถ่ายไปก่อนนี่ให้เขาดูว่านี่บรรจุเป็นแบบนี้ เราเตรียมรัด โอ้โหถุงพอใส่วันนี้สามใบเองอะ
สี่บาท
สี่ใบอะ ก็ดีอะเดือนนึงเดือนนี้ไม่ต้องตก บ่มไปเดือนนึง
โอ้ น่าจะอีกหลายเดือนอยู่ก่อนได้เปิดเพราะว่าเราเหลือสองถุง สองถัง
ถังยังไม่เปิดเลยใช่ป่ะของเก่าอ่ะ
อ่าใช่เปิดไปนิดนึง ถ้าเราเจอแบบนี้เราก็มาผสมใหม่นะครับ เจอที่เป็นสีขาว ใหญ่ เราจะใส่ให้เต็ม จะได้เอา รัดไว้
ไม่ตอนมันมัดเนี่ยมันมัดมันเราต้องให้อากาศมันด้วย ให้มีช่องว่างหน่อย
อ่ะเอาหนังยางมา นะครับถังนี้ก็เต็มแล้วเดี๋ยวเราจะ รัดหนังยางแล้วก็จะเอา ถุงนี้มาใส่กล่องโฟม ส่วนถังนี้ก็เป็นถังบรรจุ คาดว่ากล่องโฟมได้ใส่ได้สองถุง นะครับเพราะว่า ถังไม่พอนะครับ
หนังสติ๊ก
เดินมารัดฝั่ง
อืมให้ดูนะ
รัดเลยสามเส้นสี่เส้นรัดไล่อากาศก่อนนะ ไล่แมลงวันด้วย
อ๋อ
อืม รัดเลย ได้แล้วก็รัดเลย ไม่รู้ว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ ตอนรัดขยับนี่หน่อยครับ
แล้วเราก็จะไปดองไว้นะครับ สามปีครับผม เหล้าพันปี
ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอาถุงใหม่มาใส่เลย ถุงนี้จะใส่กล่องโฟมครับกล่องโฟมจะใส่ได้สองถุง
เราทดสอบกันนะ ทดสอบสองถุง
ใส่เยอะ ใช่ไหม มาครับเราได้กันสี่ถุง
ตามที่คาดการณ์ไว้พอดี
ตามที่คาดการไว้ว่าเราเหลือถุงละสี่ถุง ลำสามสิบกิโล อ่ะปิดผนึก
เสร็จแล้วเราก็จะส่งออกไปนอกครับผม
นอกประเทศ
นอกบ้าน พี่เพื่อนสั่งได้นะครับผม
ชื่อเหยื่ออะไรนะครับ หนังยางด้านหลังเต็ม
สูตรเหยื่อหลับครับผม หลับแน่นอน
นี่แหละ
น่าจะเป็นชื่อปลอมอะไรเงี้ย สูตรเหยื่อหลับ
ไล่กากออกให้หมดนะครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูหน้าตาครับที่เราบ่มไว้ ถังนี้บ่มไว้สองเดือนครับผม ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ครับภายนอกเป็นไงอันนี้ใช้เชือกฟางจะไม่มีเชื้อรานะครับนี่ครับ กลิ่นหอม สีเหลือง อันนี้เป็นรอยที่ผมข่วนไปนิดนึงนะครับเมื่อเอาไปใช้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้พร้อมใช้งานครับวิธีใช้งานก็คือแค่ผสมขนมปังนะครับ ขนมปังจะเป็นขนมปัง
บางคน
นี่ครับวิธีใช้งานคือ เราจะเอารำบ่มตัวนี้ครับ ใส่ ใส่ถังหรือใส่กระมังอะไรก็ได้ครับ เราจะผสมแค่ขนมปังสีขาวครับไผ่เขียวอะไรไม่ใช้นะครับ เราจะใช้แค่ขนมปังสีขาวเพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่น ส่วนกลิ่นเราจะใช้กลิ่น รำบ่มนะครับกลิ่นตัวนี้หอมชวนใจจริงๆครับ ครับผมคลิปนี้ ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ หอมไหม
ยังไม่ได้ดม อืม
ดม
กินแจ๋วเยอะ
เอาดมดิหอมไหม
ตดนะ หอม ตดอ่ะ
ความหอม มันจวนใจจริงๆ